ครับผมสวัสดีครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ครับผมกรวิทย์นิ่มนวลครับ
พี่กรวิทย์นะวันนี้มาหาหมอมีอาการเป็นอะไรมา
ครับผม มีปวดต้นคอไหล่แล้วก็บริเวณเอวหรือสันหลังนะครับ
เป็นมานานหรือยังเนี่ย
ประมาณสักจริงๆถ้าพูดถึงนานมันก็ปีสองปีแล้วล่ะ
อ๋อปีสองปีแล้วเนาะ
ครับ
ไปยกของหนักไปอะไรมาหรือเปล่าพี่กรวิทย์
เดิมเมื่อก่อนเคยยกของหนัก
นะครับ
แต่ช่วงหลังๆก็ล้มเลิก
ใช่เพราะอาการที่เป็นเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องของเรายกของหนักแล้วมันสะสมมาแล้วไม่ได้มีการแก้อาการนะครับในเรื่องของเส้นกล้ามเนื้อด้านในแล้วอาการที่ปวดตรงนี้ก็คือคอบ่าไหล่
ครับ
ไหล่ตึงไหมตอนเนี้ย
เนี่ยในตรงนี้ตึง
ตึงเลยใช่ไหม
ครับเป็นเนี่ย
โอ้ตึงถึงคอเลย
ครับ
มันถึงเบ้าตายังปวดไปถึง
ไม่ไม่
ยังนะแค่ต้นคอ อาการที่เป็นก็อาจจะเกิดอาการที่แบบมันเกี่ยวกับเรื่องของ คล้ายๆพวกออฟฟิตซินโดรมด้วยนอนดึก
ใช่ว่า
เครียด
ก่อนหน้านี้ก็ทำงานออฟฟิศ
ใช่ไหมครับมีส่วนอาจจะนั่งเยอะอะไรเยอะเนี่ยมีส่วนแล้วออกกำลังกายน้อยไปหน่อย
ครับ ครับ
แล้วอาการที่เป็นมีอาการที่เป็นอะไรเพิ่มไหมครับ ปวดหลังปวดอะไร
ไม่มีมีเท่านี้ครับ
ปวดหลังด้วยไหม
ปวดหลังปวดหลัง
ปวดหลังตรงไหน
ตรงแผ่นหลังทั้งแผ่นเลย
โอ้ยทั้งแผ่นเลยเหรอ
ใช่
อ๋อปวดหลังทั้ง
จะตึงแผ่นหลังนี่จะตึง
แล้วเวลานอนได้ไหมพี่นอนแล้วเป็นไง
นอนได้แต่ว่าเวลาจะยกขึ้นเราต้องตะแคงตัวช่วยดันนอนคว่ำแล้วก็ดันตัวขึ้นมา
อ๋อไม่งั้นไม่ลุกไม่ขึ้น
<laughs> ใช่มันยกขึ้นยากหน่อย
ไม่งั้นลุก อ๋อลุกยกขึ้นยากหน่อยใช่ไหมโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ลองลุกขึ้นยืนให้ผมหน่อยเราเดินไปทางโน้นเลย นะครับเดินไปทางประตูเลย เดินไปครับตรงไปเลยครับพี่เดินตรงไปเลย เดี๋ยวพี่หันหน้ามานิดนึงครับโอเคครับเดี๋ยวพี่ลองยกแขนสองข้างขึ้น โอเคชิดหูเลย โอเค เอาแขนลง รู้สึกยังไงบ้าง มันตวดมันตึงตรงฝั่งไหน
ตรงบริเวณต้นคอ
คอเลยเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวพี่ลองยกแขนขึ้นนะครับแล้วก้มตัวลงสองข้างเลย
ครับ
สองข้างแล้วก้มตัวลงช้าๆ
โทษ
ระวังของหล่นนะครับ เอาเท่าที่ได้นะลงอีก อ๋อได้แค่นี้ใช่ไหมพี่
น่องตึงนะครับ
โอเคครับขึ้น เอาแขนลงครับ เมื่อกี้ตอนก้มลงแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ตรงน่องสองข้าง
ตึงมากเลยใช่ไหมครับอ๋อมันตึงมากเลยนะแล้วอาการที่ปวดหลังตอนนี้ยังปวดอยู่ไหม
ตึง ครับครับ มีนิดหน่อย
ยังมีนะ
ครับ
มันจะปวดหนักตอนช่วงไหนช่วงเย็นหรือช่วงกลางคืนหรือไง หรือระหว่างวัน
ระหว่างวัน
อ๋อระหว่างวันด้วยใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างนั้นเดี๋ยวผมลองเคลียร์ในเรื่องของคอบ่าไหล่ให้นะครับแล้วก็ข้างหลังด้วยแต่เท่าที่พี่ผมดูพี่มีปัญหาเรื่องขาด้วยนะทั้งสองข้างอ่ะน่าจะมีอาการตึงเนื่องจากอาจจะเดินเยอะยืนเยอะด้วยนะครับมันจะทำให้กล้ามเนื้อขาตึงแล้ว
ครับ
การปวดด้านหลังผมดูว่ามันน่าจะเริ่มจากเรื่องของการจะเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทด้วย
ครับ
นะครับแต่มันยังไม่ได้ปวดชาลงขาใช่ไหมครับนะเพิ่งเริ่มเป็นเนาะเดี๋ยวผมจะรักษาอาการทั้งหมดนี้ให้แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้มาดูกันอีกทีหนึ่ง
ยัง ครับ ครับผม
โอเคครับโอเคครับเมื่อกี้หลังจากที่ผมบำบัดอาการให้1 ชั่วโมง เป็นไงพี่
ก็เบาตัวขึ้นเยอะ
เบาขึ้นเยอะเลย
เบาขึ้นเยอะเลย
หลังที่ปวดคอบ่าไหล่ที่ตึง
ครับก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเลยใช่ไหม
แล้วก็ก้มแล้วก็ได้ก้ม
ลองก้มให้ผมดูนิดนึงพี่
ได้ลึกด้วย
จัดเลย จัดเลย ปึ๊บ เฮ้ย
เกือบ
ขึ้น มันถึงอยู่แล้วพี่ยกแขนอีก
จริง
ไหนลองลงให้ผมดูดิ ถึงเลยสบายสบายพี่ลงไปอีก เฮ้ย โอเคลองขึ้นดูครับกับตอนแรกที่พี่ก้มเนี่ย
ก้มก่อนได้แค่หน้าแข้งอย่างนี้
เมื่อกี้เนี้ยนะ
ครับ ก่อนที่จะทำได้แค่หน้าแข้ง
ไม่แค่หน้าแข้งแล้วตอนนี้
ตอนนี้ลงไปถึงไม่เท้าเลย
ถึงแล้วใช่ไหม
ถึงไม่เท้าเลย
รู้สึกเป็นไงบ้างครับมาหาผมรู้สึกเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นเยอะเลยครับ
ดีขึ้นเยอะนะ
ดีมากดีมากเลย
ต่างจากที่อื่นไหม
ดีต่างไปเยอะเลย
ต่างกว่าเยอะนะครับยังไงอาการพี่ดีขึ้นแล้วยังไงต้องกลับไปรักษาตัวเองด้วยแล้วก็
ครับครับ
อาจจะนัดพี่อีกสักครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับส่วนเคลียร์ส่วนที่เหลือหลังจากนั้นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วอย่างนั้นขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ